สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา เมนูแนะนำนะคะ กุยช่ายนะคะกุยช่ายทอดนะคะ มาทานกุยช่ายทอดกันจ้า วันนี้เราก็เป็น เมนูนะคะ เมนูแนะนำของเรา กุยช่ายทอดค่ะกุยช่ายนะคะ ให้เหลืองๆค่ะ ค่ะทอดให้เหลืองๆนะคะ นี่ค่ะ กุยช่ายทอด เหลืองๆเลยนะคะ เราเอาพอประมาณนะคะ เดี๋ยวเขาจะนิ่มมาก ค่ะ ใช่ มาทานกันได้เลยนะคะกุยช่ายทอดจ้า ให้เหลืองไม่ไม่ไม่ต้องเหลืองมากนะคะพอดีพอดี วันนี้เมนูง่ายๆนะคะกุยช่ายทอดนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะพอแล้ว เราก็ตักขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ กุยช่ายทอด เราจะใช้กุยช่ายอย่างเดียวนะคะ เราจะไม่เอาเหลืองพอดีนะคะเราจะไปจะมีแต่เนื้อกุยช่ายทั้งนั้นเลยนะคะ เราไม่ต้องตัดอะไรนะคะถ้าจะกินเราก็ลาบไปเลยนะคะ เราจะเอาเอาตรงนี้นะคะเป็นกุยช่ายอย่างเดียวเลย นี่นะคะ นะเสร็จแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราไปทำกัน ราดน้ำจิ้มนะคะ ราดน้ำจิ้มนะคะราดน้ำจิ้มนะคะ นี่นะคะ ราดน้ำจิ้มลงไปนะคะ เมนูแนะนำนะคะ เราน้ำซีอิ๊วนะคะ น้ำซีอิ๊ว ชอบมากก็เทไปมากๆเลยจ้า น้ำซีอิ๊วนะคะ แค่นี้พอแล้ว ถ้าใครกินเข้มๆก็เทไปเยอะๆถ้าไม่ ไม่ชอบเข้มเท่าไหร่ก็ เทไปน้อยๆนะคะเราก็ลงด้วย พริกป่นเหมือนเดิม พริกป่นเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ นี่กุยช่ายทอดเรา นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กุยช่ายนะคะทอดนะคะด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะก็จะมีหลายอย่างนะคะกินแล้วก็อร่อยจะมี ใบกุยช่ายเยอะๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุนะคะ